สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันเกมสื่อนะคะ วันนี้คุณไม้หนึ่งกอคุณทีและดิฉันสุดารังคุพันธ์นะคะ
ครับ
ก็มาพร้อมกับคุณกิติพันธ์ยวนทอง
ครับ
ครับ
นะคะ ซึ่งท่านก็เป็นแกนนำเสื้อแดงพิษณุโลกค่ะ
ครับ
ครับ
คุณไม้หนึ่งวันนี้ก็สถานการณ์หลายๆอย่าง ก็แจ้งพี่น้องเลยดีกว่านะคะ ว่ารายการนี้บางทีบางท่านเข้าใจว่าเป็นการบันทึกทำรายการสด นี่ก็เป็นการบันทึกนะคะในช่วงเช้าของวันพฤหัส
ครับ
นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ อาจจะมีผลนะคะต่อช่วงค่ำก็ได้นะ ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ
ครับ แล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ข่าวสารก็มาเป็นรายชั่วโมง เป็นรายนาทีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับแล้วก็ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะเข้มข้นเขม็ง
ค่ะ
เขม็งเกลียวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยทำให้เรานึกถึงชื่อที่มีภาพสื่อในสมัยที่ชุมนุมเสื้อแดงปี ห้าสาม นะครับ เรานึกถึงนักรบพระองค์ดำนะครับ
อืม
เราก็เลยไปพบกับแกนนำพิษณุโลกคนสำคัญนะครับ ที่ผ่านมามีบทบาทอยู่ อยู่ด้านหลังนะ support ผู้อื่นมาโดยตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้ในวันที่ดูท่าว่ากระแสเรื่องการล้มรัฐบาลที่มาจากเสียงส่วนใหญ่นะฮะที่ได้ทวีความแหลมคม ก็จะมาถามความเห็นของแกนนำ
อืม ค่ะ
ในจังหวัดที่มีต้นทานที่มาของนักรบพระองค์ดำว่าคิดอย่างไรกัน
ค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ ก็มารู้จักกับคุณกิติพันธ์นะคะยวนทอง คือจริงๆหลายๆท่านที่ร่วมในการต่อสู้ต่อต้านการรัฐประหารก็ต้องรู้จักท่านดีแหละนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีประสบการณ์ทั้งในต่างจังหวัดแล้วก็พื้นที่ชุมนุมเนี่ยนะคะ ในยามคับขันนะก็มีท่านนี้แหละนะคะ พี่คุณกิติพันธ์นะคะช่วย พูดถึง บทบาทของเอาเริ่มที่จังหวัดพิษณุโลกก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าหลายคนนึกถึงแต่ภาคอีสานนะว่าการต่อสู้ที่เข้มข้นเนี่ยจะเป็นขอนแก่นอุดรธานีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าที่พิษณุโลกนี่เป็นยังไงฮะช่วงของการ ก่อนที่จะสามารถยุบสภาได้เนี่ยค่ะ
ครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทั้งอาจารย์หวานและก็คุณไม้หนึ่งนะครับ ที่ให้โอกาสในการดำเนินกิจกรรมการการเมืองในวันนี้นะฮะ ผมเองอยากจะเรียนบอกว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ หลายคนเนี่ยหลายความคิด
อืม
หลายจิตหลายใจ
ค่ะ
ความแตกต่างทางความคิดนั้น ผมอยากจะบอกว่าทุกคนก็แตกต่างได้ แต่ไม่อยากให้แตกแยกกัน
อืมค่ะ
เพราะการแตกแยกของสังคมนั้นทำให้บ้านเมืองวิกฤต ไม่ว่าเศรษฐกิจหรือการเมืองความยอมรับในต่างประเทศ ที่ผ่านมาที่การต่อสู้ ผมเองจริงๆแล้วไม่อยากที่จะออกไปต่อหน้าสื่อเท่าไหร่แต่ในเมื่อวันนี้เป็นวันที่เราต้องบอกความจริงกับพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นในซีกของฝ่ายตรงข้าม ก็คือซีกของ ทางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับทางรัฐบาล
ค่ะ
กับซีกของ พวกเรา คิดว่า หลายคน อยากจะมองภาพว่าทำไมถึง มีความแตกต่างทางความคิดขนาดนี้
ค่ะ
จุดประเด็นเริ่มต้นเนี่ยที่เราต่อสู้เมื่อครั้ง ต่อสู้เพื่อให้ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยุบสภา
ครับ
การดำเนินกิจกรรมทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นของมวลชนคนเสื้อแดง ผมก็ได้สนับสนุนตลอด
ครับ
คือ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจด้านเงินทอง
ครับ
คือเราก็ดูแลกันมาตลอด
อืม
เริ่มตั้งแต่ที่พิษณุโลก ผมเองก็ได้จัดตั้งมวลชน แล้วก็มีหลายกลุ่มหลาย กวนที่ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองแต่ คนที่ร่วมผลักดันในการเข้ามาใน เวทีในกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย
อืม
ครับ
เราก็เลยได้ตั้ง วอลลุ่มที่ สถานีรถไฟพิษณุโลก
ครับ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีทุกอย่างเหมือนคล้ายๆเวทีจำลอง
ค่ะ
ครับ
คือเป็นเวทีคู่ขนาน
ครับ
ซึ่งในวันนี้เนี่ย มันก็จะเป็นเหตุการณ์คล้ายคลึงกัน เมื่อตอนเมษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย จะนำคนจากพิษณุโลกเข้ากรุงเทพ ก็จะมาขึ้นรถที่นี่
ครับ
อืม
จากกรุงเทพ กลับ ก็จะอยู่ที่เต็นท์
ครับ
เราก็จะเป็นคนดูแลความ ปลอดภัยของเขา มากี่คนกลับกี่คน
อืม
นะครับ
คอยเช็คชื่อ
ครับ ก็ทุกอย่างฮะ เหมือน เหมือน เหมือนพ่อเขาอะ เหมือนพ่อแม่เขา ขาดเหลืออะไรเราก็ดูแลเขา
ครับ
แต่ว่า หลังจากที่ทำอย่างนี้เนี่ย ก็มีกระแสข่าว ซึ่งทางทหารเนี่ย คอยที่จะเล่นงานเราอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
เราก็พยายามซึ่งจะ บอกว่าเราต่อสู้โดยภาคประชาชน เราไม่มีใครหนุนหลัง เราก็มีการเรี่ยไรนะฮะ ไปแห่ไปวันหนึ่งที่ก็ไปเรี่ยไรตามโรงพักตามตลาดไปทั่ว ก็ได้รับ สิ่งกำลังใจกลับมามากมาย
อืมอันนี้ช่วงตั้งแต่ช่วงไหนคะ
ตั้งแต่เริ่มต้นประ- ประ- ประท้วงเลยฮะ เริ่มต้นที่เรา
สิบสองมีนา
สิบสอง มีนาเราก็ทำกิจกรรมมาตลอด
ครับ
ก่อนหน้านั้นมีไหมฮะหรือว่ามาเริ่มต้นสิบสองมีนาค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็มีครับ คือก่อนหน้านั้นมันมีกิจกรรมมากมาย
ครับ
ค่ะค่ะ
แต่คราวนี้เรามาเริ่มต้นเอาเฉพาะแค่สองเดือนกว่าๆที่
ครับ
ที่เรามาเนี่ย
ค่ะ
ก็ เป็นกิจกรรมที่มากพอ
อืม
ก็คือสรุปว่าพี่กิติพันธ์เนี่ยก็จะตั้งเหมือนกับตั้งโอเอซิสอยู่ที่ริมสถานีรถไฟพิษณุโลก
ครับ
แล้วก็รวบรวมคนมาที่นั่น
อืม
ครับ
แล้วก็ส่งมากรุงเทพ
ครับ
นะฮะจะเป็นศูนย์รวม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะฮะโมเดลอันนี้ซึ่งเป็นโมเดลที่คนเสื้อแดงใช้มาก่อนฝ่ายประชาธิปไตยใช้มาก่อนนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็เกิดขึ้น
เกิดขึ้นของ
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์
ครับตอนนี้ก็
อืม ทำมั่ง
ทำ
เขาก็ตั้งอันเนี้ย
บอลลูนเหมือนกัน
วอลลุ่มหรือตั้งโอเอซิสเนี่ยอยู่บริเวณสถานีรถหรือว่าสถานีการขนส่งที่เข้ามากรุงเทพ
ครับ ครับเราก็ทำเหมือนกัน
ค่ะ
ครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาถอดประสบการณ์
ถอดแบบมา
จากคนเสื้อแดงทั้งนั้นครับ
อืม ค่ะ
คือที่เขาไม่ได้ ถอดแบบจากเหตุการณ์ความเป็นจริง คือของเขาเนี่ยจะได้แบบ ลวงโลกอะฮะ
อืม
ท่านเข้าใจไหมครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย ความจริงมีนิดเดียว อย่างของเราเนี่ยความจริงเนี่ย มันมีเต็มร้อยเราไม่เคยพูดความเท็จ
อืม
หลายคนเนี่ยที่มาชุมนุมที่กรุงเทพโดยเฉพาะซีกตรงข้ามของเราเนี่ย เขาปั่นกระแสทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ค่ะ
ทางสื่อซึ่งอยู่ตรงข้ามกับพวกเรา
อืม
บางคนเนี่ยสื่อบางสื่อเนี่ย นี่เรียนให้ให้ทราบเลยนะว่าเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ซีกเรา
ครับ
พอไปอยู่ฝ่ายตรงข้าม ก็ทำให้เกิดเอฟเฟกต์กับพวกเรามาก
อืม
อืม
มันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
นี่ก็มีเหตุการณ์นี้มันมีมาหลายครั้งเหมือนกันนะ
คือเขา ครับ ใช่
ในการต่อสู้ของประชาชนนะคะ ถ้าผิดบาดหมางกัน
ใช่ ใช่
ผิดใจกันบางทีทำดีด้วยกันมานานเลยนะคะ
ใช่
ครับ
มาเคืองขุ่นกันแค่เรื่องเดียวนะคะ แล้วก้าวไม่พ้นเนี่ยนะคะเออ
ผิดพลาด นิดเดียว
ก็เรียกว่า
คือ
ก็เลือกที่จะละเลยข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ทำให้ไอ้ความเป็นจริงนั้นบิดไปเป็นเรื่องข่าวลือหรือข่าวปล่อยนะครับ
ใช่ ใช่
อืมอืมนี่เป็นปัญหา
อันนี้เป็นปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร
คือผมถึงนำเรียนว่า ถ้าเราจะเรียกร้องประชาธิปไตย เราต้องเป็นประชาธิปไตยสุด
ครับอันนี้ถูกต้องฮะอันนี้เป็นเป็นอุดมคติเลยแล้วก็ต้องเป็นการปฏิบัติข้อที่หนึ่งนะครับ
คือถูกต้องนะฮะ ใช่
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยในเมื่อแกนนำพิษณุโลกมาแล้วก็เลยอยากจะทบทวนกับพี่น้องว่าถ้าหากพูดถึงกลุ่มเสื้อแดงพิษณุโลกเมื่อปีห้าสาม
ครับ
เราจะเห็นสื่อที่ถือว่าพี่น้องทำได้สำเร็จนะฮะ
ครับ
แล้วเป็นสื่อเชิงประจักษ์ก็คือเราจะจำได้นะว่าเรามีภาพของขบวนรถม้าศึกนะฮะตอนนั้นต้องยอมรับว่านำโดยคุณเลิศไม้เก่า
ครับ ถูกต้องฮะ เลื่อนไม้เก่า
นะฮะแล้วก็สร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมชุมนุมเป็นอย่างดีนะฮะในวันที่ทหารมีท่าทีขยับเขยื้อนที่จะเข้ามาสลายการชุมนุมแต่ละครั้ง
จังดีครับ ครับ
เราเราก็จะเห็นว่ารถม้าศึกนี่ก็แสดงการเคลื่อนไหวเหมือนกับพร้อมที่จะต้านยัน
ใช่ครับ ใช่
ทหารเหล่านั้นนะฮะ
อืม
ถูกต้อง
ถึงแม้ว่ารถม้าศึกมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นแบบโบราณโบราณไปหน่อยแต่มันก็อธิบายว่าประวัติศาสตร์ที่มาของแดงพิษณุโลกนั้นสืบสายทานไปถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
นะคะ
คือในตรงนี้เนี่ยนะฮะผมนำเรียนท่านนิดหนึ่งว่า หลายคนบอกว่าคนโน้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี พูดกันโดยภาพรวมแล้วทุกคนมีส่วนร่วมทำให้การต่อสู้เนี่ย
อืม
เป็นระบบเป็นระเบียบ
ครับ
เราอาจจะขาดหวานแต่คุณเติมเค็มให้ผม
ค่ะ
อืม
มันก็ไม่ถูก
อืม
ครับ
แต่นี่ขาดหวานคุณเติมหวานแต่บางทีบางครั้งต่อจิ๊กซอว์กันหลายๆจิ๊กซอว์มันก็มารวมกันกลายเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
ค่ะ
นะครับหลายคนก็หลายความคิดนะฮะไม่ใช่คิดเหมือนกันเป็นไปไม่ได้เหมือนทุกวันเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันคิดไม่เหมือนกัน
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในจังหวัดพิษณุโลกในเมืองอกแตก ผมเองในฐานะที่ว่าเรา ก็อยู่โดยอย่างสงบนะฮะมีอะไรให้ช่วยเราก็ช่วย เราจะรู้ว่า เหตุการณ์ในพิษณุโลกเนี่ยกลุ่มหลายกลุ่มเพราะอะไรเพราะนักการเมืองหลายหลายคนพูดง่ายๆ
อืมอืม
ครับ
ไอ้คนนี้ก็จะเอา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 กลุ่มเสื้อแดงไปอยู่ด้วย
ครับ
นะฮะที่เหตุพิษณุโลกเป็นอย่างนั้น
<laughs> ค่ะ
ไอ้คนนี้ก็จะเป็นกลุ่มพิษณุโลกเอาไปอยู่ด้วยทั้งๆที่ เวลาอุดมการณ์จริงๆแล้วมันไม่มีแล้วครับ
อืม
อุดมการณ์นี่มาจาก คนที่มีอุดมการณ์ทำกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่หลังนั้นนักการเมืองก็จะฉวยโอกาสมาต่อจิ๊กซอว์ตรงนี้เข้าไป
มาเด็ดเด็ดยอดไป
เด็ดยอด
ค่ะ
แล้วคนที่มีอุดมการณ์จริงๆเนี่ย มันก็เสียความรู้สึกพูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
มันก็หายไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
แต่จริงเขาไม่ได้หายไปไหนนะฮะอยู่ไปอยู่ใต้ดินไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนต้องใช้หลักความคิดแบบลาวฮะ ใช้คำว่าประกอบส่วนสำคัญนะฮะ
ใช่ น่ถูก
อืม
ต้องนึกถึงว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ประกอบเข้าหากันในกระบวนการประชาธิปไตย
ต้อง ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าเราเหมาะสมกับบทบาทตำแหน่งแห่งที่ตรงไหน
ใช่
แล้วทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็นึกถึงอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันว่าพอพูดถึงนักการเมืองอะไร บางที คุณกิติพันธ์เองก็ตอนที่ช่วงการชุมนุมที่ราชประสงค์เนี่ย
ครับ
นะคะ มีอีกบทบาทสำคัญหนึ่งที่อยากให้พูดถึง เพราะว่า ตรงนั้นเนี่ยนะคะ เป็นความเห็นภาพของความร่วมแรงร่วมใจนะคุณไม้หนึ่งในช่วงนั้นนะคะ
ครับ
นั่นก็คือ พรรคเพื่อไทยที่ตั้งอยู่ตรง ตรงนั้นตอนนั้นเขาเรียกว่าสามย่านเนาะ
สามย่าน
ครับ
ค่ะ
สะพานเหลือง
สะพานเหลืองเนี่ยนะคะ ตอนนั้นที่ตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นดิฉันก็ไปนะตรงนั้นนะพอพอ
ครับ
ครับ
ไปไหนไม่ได้เข้าที่ชุมนุมไม่ได้นะคะ เราก็ไปที่พรรคเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
ก็ยังนึกถึงบรรยากาศนะ มีแต่พี่น้องเสื้อแดงเต็มเลยนะ
ครับ
เอาหงอาหารอะไรนะมาช่วยกันแบบ คือพร้อมต่อสู้มากๆเลยเล่าบรรยากาศทวนนั้นอีกทีนึงว่าวันเก่าๆที่เราเคยร่วมแรงร่วมใจเป็นยังไง
ครับ
เหตุการณ์วันเก่าๆวันนั้นนี่มันยังติดตาตึงใจนะฮะเพราะว่าหน้าพรรคเนี่ย ก็ตอนนั้นช่วงนั้นเนี่ยก็มีคุณนาวินบุญเศรษฐ์ถือไมค์อยู่ซึ่ง คอย เจรจาพาทีกับหลายๆฝ่ายนะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ก็มีทหารเนี่ยโดนยิงมาประชาชนเนี่ยโดนทหารยิงมาก็ผ่านมา
ค่ะ
คือ ที่พักนะฮะหน้าพักก็มาเรื่อยๆ คือจะมีเหตุการณ์อย่างนี้แบบบ่อยๆแล้วบังเอิญว่าช่วงนั้นก็ประกาศพรกฉุกเฉิน
อืม
ผมเองจริงๆผมก็ไม่คิดว่าผมจะต้องไปนำช่วยอะไรนะครับพูดตรงๆนะครับผมก็ไม่ได้มีความคิด
ค่ะ
คือผม
สถานการณ์มันบังคับไหม
ก็คือผมก็ไปช่วยเขาเพราะคุณนาวินบอกพี่ผมฝากหน่อย
ค่ะ
เอ๊ะเขาฝากผมผมก็เอ๊ะผมจะทำยังไงดีเพราะว่าไม่มีใครแล้วนี่
ค่ะ
ผมก็เลยจำเป็นต้องรับไม้รับไม้มา
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็เลยต้องเป็นการนำโดยปริยายโดยวันนั้นเนี่ยก็เลยยาวเลยครับ มีหลายเรื่องหนึ่งผมต้องเอาข้าวเนี่ยนะฮะ พวกอาหารการกินน้ำท่าเนี่ยแล้วมีมวลชนก็ดีนะครับมวลชนพอพูดอะไรมันไปกันไปหมดเลยครับผมก็ไม่ต้องต้องเหนื่อยต้องคุณต้องอย่างนั้นนะคุณต้องอย่างนี้ไม่ต้อง
ค่ะ